เครื่องมือพิเศษชุดนี้จะเป็น แบบจับคว้านเรือนแล้วก็ปาดหน้าเรือนนะครับ อันนี้จะเป็นแบบตรงรุ่นนะครับของ MSX แล้วก็เวฟหนึ่งสองห้าปลาวาฬนะครับ อันนี้จะเป็นแบบตรงรุ่นไม่ต้องเคาะหาศูนย์นะครับ จับแล้วก็ปาดคว้านเพื่อเปลี่ยนใบลิ้นเร่งได้เลยครับ อันนี้จะเป็นของลูกค้าจังหวัด จังหวัดตราดอำเภอเขาสมิงนะครับ สินค้าจากทางร้าน อู่ช่างตี๋เครื่องมือช่าง TBR Racing Tools นะครับ จะเดินทางวันนี้นะครับ ส่วนตัวนี้จะใช้เพื่อจับคว้าน เพื่อเปลี่ยนใบลิ้นเร่งนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นจับปาดหน้านะครับ เวลาเราพอกนะครับ ปาดหน้าเรือนนะครับ อันนี้จะเป็นตัวตัวยึดสลักนะครับ ยัดยึดสลักไอตัว เรือน ลิ้นเร่งนะครับ เวลาเราพอกนะครับ เราจะปาดหน้าให้เรียบนะครับนี่ใช้กับเครื่องกลึงนะครับ สินค้าจะเดินทางวันนี้นะครับ ลูกค้าจังหวัดตราด ขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับ ส่วนเครื่องมือพิเศษที่ใช้ซ่อมรถยนต์รถจักรยานยนต์ไม่ว่าจะเป็นแบบจับฝาสูบทำวาล์ว แบบจับปาดฝา สูบรวมรุ่นหรือตรงรุ่นนะครับ ดูดจานไฟ MSX พี ซี เอ็กซ์ X-Max Forza มีหลายรุ่นนะครับแล้วดอกกัดหลังสปริงวาล์ว แล้วก็เครื่องมือพิเศษต่างๆ ที่จะใช้ซ่อมรถยนต์รถจักรยานยนต์นะครับ สอบถามทางร้านได้นะครับก็จะเป็นแบบสั่งทำพิเศษนะครับโอเคขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับ ขอบคุณครับ
เอา เอาไม่ดี